ท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาในบทอิติปิโสร้อยแปซึ่งเป็นบทที่โบราณอาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่าเป็นพระคาถาที่มีอนุภาพมากที่สุดกว่าพระคาถาทั้งปวงที่ถือได้ว่าเป็นคาถาธงชัยภาวนาเป็นการสวดสรรเสริญพระพุทธคุณเพื่อถวายพระพรแด่พระพุทธเจ้า เสมือนเป็นปฐมบทแห่งการบูชาคุณทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณหรือพระพุทธบารมีได้ช่วยคุ้มครองรักษาป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆและเสริมเดชอำนาจบารมีสติปัญญาให้แก่ตนเองเป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตน จึงค่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดสาธยายมนในบทอิติปิโสร้อยแปดต่อไปนี้ตามสมควรเก่โอกาสและเวลาสื่อไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมานะมัสสะเมสุปะเตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆานามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาวอรหังสามมาสามปวัโทเวชชาจารณะสามปานโนสุขโตโลกเวโทปานโนตโรปุริสัทธามาสาริสัทธาเทวมโนสานา โถภะควะติสวาค้าโตภะคะวะตาธรรมโมสันเทตโกอากาลโกเอหิปัสสิโก นาจิโกปาจตังเวทิตาพเวโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปุจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามมิเตป depan lokawa toasa waasan koyaติทาง catatare porresayuukane ha পre sapokala Esสapakawasa wakasam ho ญาเขนัยโยอัญชลญิกรณิโยอนุตตรามโกยญาเขตังโลกาสาง

จิตาสัมพาราติเองกอรามปนารวะกามาคามาธาทะยาคามทานเตโสทานตเวทนาจิตาวามุเนโตทตันเตชะสาภาวะตุแมชยามังคะลานินาราคิริ アテマタポワタンタワキチャカマサネワスター・ナンタメタンポセカウィナチタワモニンドタンテジャサ ขวัตุเมชยมังคลานิโอเคตะคาคามเตหาทัสสะฐารุนันตังทาวันติโยชนปัทถงนุลิมาละวันตังเอเทเิสังคตามโนจิตวาหุนิน โตทานเตชะสาภาวะตุเมชยมังคะรานิการตะวานนกกระมุธรังหิว ขาพิเนียเจนจาโยทวัจนางจนากายมาเชสันเตนสูงเวทนาชิตตวามุเนนโทตานเตชสาภาวะโตเมชยมังคลานิสัจเวหายามาติสัจกวาทเกตงวาทาเปรอเปตา ปานังอาทิอันทัพุทังปัญญาปเทปัจเรตโตเชตตวามุเดนโทตันเตชะสังภวะตุเมชยามังคาลาเนนันโทปานันทัพุชักขังเวผุทังมาหิตเถงปุดเตนะเถระปุชักเคนัทมาปยานโตเอโตปัต

เตจสาภาวะตุเมชยามังค์ลาเนเอตาเปกโอตชยามังค์ลาอาทะคาถาโยวาจโนตินาเทเนสารเตมะตันเทหิตวานะเนกเวเวทานิจุปานทวานิโมขังสุขังกัจจิกามายานโรสฟัญโย ฐานทุเมยังพันเตวิสุงวิสุงละขณะทายะติสละเนนะสหาปัญจศีลานิยจามาทุติยามปิเมยังพันเตวิสุงวิสุงละขณะทายะติสละเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิเมยังพันเตวิสุงวิสุงละขณะทายะ seane nasaha pancak siani ya jama ak mutetca toto a to cema samambusaak mo tetsa towato arah to นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพระพวทธโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธ,พทธะพุทธังสล,ละนองขดฉามิพุทธังสาระนังขจฉามิธัมมังสระนองขจฉามิธัมมังสระนองขจฉามิ สองขังสระนังขจามิสังขังสระนังขจามิทุติยมปีพุทังสระนังขจามิทุติยัมปีพุทังสระนังขจามิ สุติยมปีธรรมัมงสระนองขัดฉามิสุติยมปิธรรมังสระนองขัดฉามิสุติยมปีสังขังสระนองขัดฉามิสุติยมปีสังขังสระนองขัดามิ ตติยมปีพุทธังสระนังขจามิต <świ> ติยมปีพุทธังสระนังขจามิตติยมปีธรรมังสระนังขจามิตติยมปีธรรมังสระนังขจามิตติยมปีสังฆัง สะระนังขชามิสติยมปิสังขังสะระนังขชามิติสาะรณะ,ะขะมนองนิติตองอามะพันเตปานติปโตเวรามะนีสิกขาปะทองสมาธิยามิปานติปตาเวรามะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อตินาธานาเวรามะนีสิกขาปะทองสมาธิยามิอธินาธานาเวรามะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามิสุมิชฌาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาท เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชฌปมาตท,ทานนา เวรมนีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระมระมะเชปมาทัฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมณิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิสีเลนะสุขติงยันตีสาสีเลนะภูกสัมปทาน สีเลนัน ha นิพุติงยันตีสาธุตสมาสีลังวิสุทธะเย y a t h a w a r i w a h a p u l a p a l i k u r สาคหลังเอวเมวะอิตทินังเบตานังอุปกะปติอิทิตังปฏิตังตุยหังทิปเมวะสมิจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนละโสยัธามณิชติละโสยัธา อภิเทโยอวิวัจันตุสัพพโรโภวินาสัตุมะเตภวตตตรายโยสุขิติตายุภวังอภิ พังคารํรักขติสุสัพเทวะทาสาสัพพภูธานุภาเวนัสสะทาสุติภวันตุเตภะวะตุสาัพพังคารํรักขตุสัพเทวะสธัมมานุภา ជ្រីភ្លဝះច់និងពុုការូផ្សារូវល់រាសូស់លូន្สូវ្នឹងការូវសា្ะ័ั្រូវ្នឹងក្រាស្